ยี่สกกินก็ว้าวุ่นเลยครับนะนะ วุ่นวายหมดเลยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไอ้มัม ผมจะเอาได้เปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไปแล้วครับ ยี่สกอือหือ อือหือ อือหือไม่รู้จะเอาได้เปล่าขยะเต็มเลย ต่อเต็มเลยเว้ย อือหือหันต่อวะ เฮ้ยขันจะพุ่งไอ้เหี้ย ไปแล้วติดต่อเอาขันไปขึ้นก่อน
เข่าต่อก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย อ่านไปกินก่อนไม่ไหวแล้ว วุ่นวายหมด เดียวอะ มัวเลย เก็บไปก่อน ปลาก็วิ่ง เบ็ดก็ต้องเก็บ
เอาละครับยี่สกนะนะ ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ สุดจัด พวกเราของแท้ งานปลาวายของแท้นะครับ นะ ยี่สกบนเรือ เหยื่อฟิคเลอร์ครับ ฝากน้ำไว้นะครับ เสียวนะจ๊ะ เฟี้ยวฟ้าว ไง ได้หกเจ็ดโลได้ครับ สุดยอด ดูนะครับนะโอ้ย สุดจริง สุดยอด เต็มปาก ปากเต็มคำนะครับ ไอ้สวยๆครับ สุดจัด โอ้ยยี่สกมาแล้วยี่สกเรือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม